สวัสดีครับ สวัสดี ไอ้เสาร์วันเสาร์ครับมื้อนี้ มื้อนี้ สิพากันเขาเราเก็บเห็ดนะครับมื้อนี้ พอดี วันหยุดครับผมเห็ดก็ออกหลายว่าซั่นเพิ่นว่า เลยพากันออกป่าครับ อ่ามื้อนี้มาเราทวัดครับผมทวัดบุรีร้อยเอ็ดครับ เราเขาเจ้าเอิ้นเราขี้เหล็กว่าซั่นครับผม กำลังเดินทางสิเขาเล่าครับ ไอ้ จักสิเป็นจังไดเด้อครับมื้อนี้สิได้บ่ได้เพราะอากาศก็ครึ้มครับผมมื้อนี้ครึ้มแดดบ่ออกคือมื้อวานครับ อ้าวส่งกำลัง แรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเอ้ยทางเดียวได้เฮ็ด ครับเอาติดตามผมเข้าไปเบิ่งในป่านำกันเลยครับ
รถรถเต็มอยู่ มีแต่รถกับรถเลย
โอ้รถหลายครับครับ เพิ่นมาเอาบุญคือจังไดบ่ครับเพิ่นเตรียมเลยครับรถเตรียมเลยพี่น้องเอ้ย มาสวยก็เพิ่นเนาะครับ ก็ส่วนสิแล้วภารกิจเฮียนซ่านบ้านซองครับผม รถบักหลายเลยครับเตรียมเลยครับ พุ่นครับพี่น้องเบิ่งเด้อครับอยู่ไกลพุ่นครับพูนเห็นบ่พุ่นเตรียมเลย
หมู่เป็นหมู่เฮ็ดก้ามปูเหลียงก็หลาย มันหั้งสิเก็บเอาอีหลีบ่ได้เพิ่นบ่ท่าเฮาไปหยุมเอาแหน่กับอีแตงข้าวเดียวโอ้ยอย่าแก่ผู้เฒ่ามาไว้เนาะอย่าคุณเนาะอีแตง
สภาพทางเขาเด้อครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อครับ เรียนเร็วก็บ่ได้ครับรถผม น้ำฝนตกได้สองมื้อนี่แหละครับว่ามันสิบ่มีฝนเลี้ยงคัก ว่าสิบ่ได้กินข้าวแต่ว่าก็เบิ่งทรงก็สิได้ซื้อกินคือเก่าล่ะเบิ่งทรงข้าวนี่
หน่อไม้อันนี้บ่มีติสักสิตกหมกหยัง หน่อไม้อันน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม อ่ามื้อนี้ผมมาเก็บเห็ดครับผมอยู่เราถวัดบุรีครับจังหวัดร้อยเอ็ด ก็พอดี ไอ้เป็นวันหยุดครับผม เห็นเขาเจ้าว่าเห็ดออกหลาย ก็เลยมันบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดครับผม มาครับตามผมมาเลยครับไปเบิ่งนำกัน ครับผม
เห็ดทานกับเห็ดไข่
นี่ล่ะมันแซ่บเฮ็ดทานมื้อนี้ล่ะไปนึ่งแซ่บค่ะ
ป้าถั่ว
เอาเบิ่ง หลายคักบ่
เตรียมตาเลยพี่น้องเอ้ยของแน่ป้า
ดอกอ่อนๆอยู่
เออพ่อหมู่หนึ่ง
ถั่ว
ไปได้อยุซื้อใดนี่
หมู่
ไป
ยาย
เดียวได้บักหลาย
ไม่จ้ะ
อยู่เลยครับพ่อแม่
กะย่างไปไกลเติบอยู่
ครับผม
หมู่เดียวราคาเป็นไง
คร
เฮ็ดออกคักออกแน่
บ เบิ่งนะครับผู้คนมาก่อน
ตาย
จนหล่นตาครับผม
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพูดหลายๆมาแตะเดือกมาครับนี่
บ่เศร้านี่ล่ะ
มามาแปลก
โอ
หลายคักหลายแน่เขาเจ้า
หลายเที่ย
้
ไปเด้อเคลียร์เด้อคันบ่เคลียร์บ่เห็นบ่มีไปบ้านข่อยสิเมียนี่นี่
หลายหลาย ย่างบ่ ย่าง
ไปครับไปขอบคุณหลายๆครับผมหมันๆครับหมันๆ
เพราะว่างานที่พาสุไปเก็บพะนะไปกับมันนางพากันมาจังซี่ล่ะทุกคน
ซ้ำแตกบ้านแตกเมืองครับพี่น้อง เออ พออยู่โอ้มาแล้วครับพี่น้องดอกแรกแห้งหวานครับผม เห็ดเผืองหวานครับ เชือบดอกแรกแห้งหวานครับผม นี่ครับเห็ดเผืองหวาน ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ ดอกแรกครับผม ดอกแรก เห็ดเผืองหวาน ครับดอกแรกดอกแรก โอ้คนหลายพี่น้องคนหลาย คนหลายแห้ง อย่างนี้ไปได้ก็พอครับผมคนหลายคนหลาย แตกบ้านแตกเมืองมาเห็ดออกว่าสั่นครับ ดอกที่สองครับ เห็ดแดงครับผมกำลังเป็นจีเลยครับ จีตะปุเลยครับเห็ดแดงครับผม แต่ส่วนมากตอนนี้ก็สิผมเห็นเนี่ยมีแต่เห็ดตายเบียครับผม ตายเบีย ฮะครับดอกที่สามครับผมดอกสามดอกสาม จีเห็ดแดงงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับดอกที่สามเกิดอยู่โพ้นครับเกิดอยู่โพ้น จีเห็ดแดงครับนี่ครับใหญ่ๆเลยครับนี่ สวยๆเลยครับ เห็ดกำปูติแม่ เดี๋ยวเห็ดแดงกันพี่ดอกที่สี่ครับ นี่พี่น้อง ดอกที่สี่เห็ดแดงดอกใหญ่เลยครับ เห็ดแดงนี่ครับนี่ เห็ดแดงบ่รู้ว่าบางหม่องเอิ้นเห็ดหยังเนาะครับเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปผมนี่เด้อครับคันเอิ้นบ่คือกัน แต่ว่าห้อยคนเชียร์นี่หลายแห้งครับผม มาแต่เช้าๆก็มี พออีกแล้วครับผม เห็ดเผิ่งหวานครับ ดอกว่าไงวันนี้ครับ ชึบ คู่หนึ่งครับผม เย็บนี่ครับ เออ เขาเล่าวันนี้ได้บอกทางคนออกไปครับจะมันบ้านไหนเขาจะว่าน้ำกันเขาจะหลงครับผม หลงครับหลงเรา เขาก็หลงเรามาน้ำกันครับ <coughs> ก้มหาแต่เห็ดอย่างเดียวครับผม หากันหลงฟ้าหลงเรา <laughs> ตั้งใจหาแต่เห็ด เนี่ยคนเท่านะครับจะเห็ดยางวนไปวนมาหลงดิครับ อ่ะหมานอีกแล้วครับผม เห็ดแดงหลังเกิดครับผู้ยุผู้ยีเลยพี่น้อง เห็ดแดงครับมีตะเกียงงามครับผมเห็ดแดงนี่ กีงามครับผู้ยุผู้ยีเลยครับนี่ งามงามครับงาม เห็ดแดงครับ สี่ดอกพี่น้อง นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับมีตะเกียงงามครับเห็ดตะไคร้โอ้ยเห็ดแดงเห็ดแดงโทษที่ครับเห็ดแดง ดอกใหญ่งามครับขาใหญ่ เบิ่งทรงก็สิหมานแต่เห็ดแดงนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่ <laughs> เห็ดแดงครับผม พี่ครับ จุ่มหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ เห็ดแดงครับผม เอาเห็ดหยังก็เอาครับว่าจะกินได้ ครับผม เห็ดหยังก็เอาครับว่าจะกินได้ ใครอยู่ครับใครอยู่ ใครอยู่ครับใครอยู่ นี่ครับ ไก่ได้ป่นแล้วครับผม เดี๋ยวครับมีแต่เห็ดแดงเลยครับ นี่ครับนี่พี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ จีเห็ดจีเห็ดแดงครับผม ดอกงามครับ เอาเด้อพี่น้องพอเห็ดอันนี้ครับผมพาเบิง บ้านผมเอิ้นเห็ดกามปู บ่รู้ทางอื่นที่เอิ้นเห็ดหยังเนาะครับ นี่ครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่เห็ดกามปูครับผมหลายครับหลาย เอาเด้อครับผมเอา มาก็สุแนวเห็ด ก็เลยว่าเห็ดปวก แซ่บแล้วผมก็ว่าเห็ดนี่แซ่บเพื่อกันครับผมนี่เห็ดกามปูครับนี่ หลายครับหลายคุณครับคุณคุณ คุณครับคุณ คุณครับสมๆแดงๆครับเตรียมเลยครับ นี่ครับหมกใส่ไข่เด้อพี่น้องเลยใส่ไข่ใส่ใบตองใส่ไฟน้ำ ใส่ไฟบ่สุกดี ครับผมกินดิบบ่ได้ครับผมมันบ่แม่นเนื้องัว ต้องใส่ไฟครับ เอาครับเอาเอาเห็ดกามปูนี่เอาครับ ว่าจะหมกใส่ไข่ ขามทางหน่อยซะแม่
มันดำไป
นำแล้ว
เออดำแล้วเกี้ยไปเลย ทางนี้มันหัวจะขึ้นเป็นปีนะ
เออแต่เสียดายตรงนี้ มันน้อยๆอยู่ไหมน่ะ
เอาไปเสียงสวดเป็นคำเป็นคำเลยอยู่
เอ้า
หน่อยเห็ดตะปอดตะแปะอยู่ หลายคนหันไว้เนี่ยเนาะ
หมด ไม่ใช่ได้แบบนี้อยู่ แล้วก็ลนไปลน
เขาก็ขึ้น
เนี่ยนี่
อ๋อสิพ่ออีกคนสองคนสามคน
เฮ้ยเขาท่านหอดรถง่ายดอกเดี๋ยวหลายอยู่ดอก นี่เด้อครับ พ่อสองโพ้นมาหันพี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วครับใกล้เครื่องตาแล้ว พ่อสองโพ้นครับผม เห็ดท่านสร้าง ตอนนี้ แม่กำลังเคลียร์อยู่นะครับพุ่นครับกำลังเคลียร์เห็ดเห็ดทานครับผม
เนี่ย
กำลังเคลียร์เห็ดทาน พ่อหุ่มหนึ่งครับผม
อืม
ดอกไม่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าเรียงหลาย พุ่นครับ กำลังพากันเคลียร์อยู่ครับผม เคลียร์เห็ดทานครับ
นี่มึงนะพีดมึงนะอย่า อย่าเข้ามา
กำลังพากันเคลียร์เห็ดทานครับ มาเด้อมาเด้อผู้ใดว่างๆก็ได้
นี่ไงเรียกเข้าไป
เราขี่เหล็กครับผมอำเภอทวัด
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เรียกไปแค่หน่อย
บ่ไกลจากตัวเมืองครับผม สิบสี่สิบห้ากิโลครับ ออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ด
นี่มันก็ขึ้นมึงแน่พีดมึงแน่กระลอนกินแรงมึงแน่ เอามือจางไปเลยเงาไม้นั่นน่ะ นี่มึงแน่ แน่
คุณครับ
มือสางบ่ได้ดอก
ดอกบ่ใหญ่ครับแต่ว่าก็ เอาคือเก่าครับผม
นี่มันมันน้อย
นี่ครับนี่
นี่ฮะ
นี่ครับ เอิ้นเห็ดท่านสร้าง
เออเคลียร์ไปเลยใต้ไม้ใบไม้เคลียร์เข้าไปเดี๋ยวเคลียร์
เออยุ่งกับกัด
พุ่นพุ่นดอกหนึ่งเนี่ยนั่นยับเข้าไปพูนเห็นปะเออล่ะเคลียร์ไปเลย
โอ้เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเสียมเคลียร์เคลียร์เข้าไป
เอาเลยใหญ่หาวเลย
ดอกน้อยก็โพด
<laughs>
น้อยโพด
เอาดอกน้อยเอาดอกน้อย
หน่อยอีหลีแหละ หน่อยอีหลีแหละหน่อยอีหลีแหละ
ต้นสิเด้อเห็ดเลยเ
หลายดอกอยู่มีแต่เห็ดทาน
ห็ดเห็ดข้ามชัดๆอย่างนี้ แม่นมันเลยกู
เคลียร์ยังพ่อใหญ่เอ้ย ยังเคลียร์ยังพ่อ
อืม
แต่ว่านี่เป็นเห็ดทานเนาะ
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวก็กินมาเลย
เป็นเห็ดทาน
เอาไปให้ได้มัน
กำลังสิว่าเสียมเอี่ยดิ
<laughs> อ่าลืมเสียมจากวางเด้อผู้ใดลืมยาดมวูหัน หลอดไม่ไหมซื้อไม่ไหมยาดมหันไหม
เหี่ยวละมั้ง
มันตกเสียเป็น
นี่พ่อเฮ็ดหลายดมดมยาลืมยาดมเลยบ่
ขอในเด้ออยู่เทิงโพ้นก็ได้เพิ่นให้อยู่ดอก
ต้องมาหาไปแน่อยู่เทิงโพ้น
ก็ได้หลานขอไปอยู่ไปกินในเด้อเห็ดอยู่เทิงโพ้นนี่ก็ได้
เออเยอะไปเลยเยอะ
เหี่ยคือมาพ่อ
เดี๋ยวพ่อเลยเฮา
จะใส่
นี่แล้วเสียเบิ่งเสียงสิ เยี่ยมนี่สิ เสียงดอกว่าไง
คิดว่าจะเห็นหุงอยู่
ดอกว่าไง พอได้เก็บอยู่
แสดงว่าเห็ดอ้าวออกอ้าวกว้างเนาะนี่เนาะ
คนมันลงมาบ่ฮอดก็ยังวะ โอ้ย โอ้โห ลุกๆนั่งๆหายใจบ่อิ่มท้องเว้ย อ่า มีแต่เห็ดทานเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่ครับหมู่ละสิบ หมู่ละยี่สิบดอกอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอยู่ครับเมื่อกี้ได้โฮมหนึ่งครับผมเห็ดทานครับทานสร้างครับ นี่เด้อครับผู้ใดบ่รู้ว่าเห็ดทานสร้างเป็นไดเป็นสีเด้อครับเด้อ ขันบายปุ๊บมันสิออกเลียดว่าซั่นครับนี่เป็นเลียดยางแดงๆครับนี่ นี่ครับเป็นยางแดงๆครับผม ขันบ่มั่นใจอีหลีก็ไปถามผู้เฒ่าอยู่บ้านเด้อว่ากินได้บ่ได้ เด้อคนเอ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกแรกแหกหมานครับเห็ดตะไคร้ เห็ดไข่ <laughs> เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ดอกแรกครับตะวัดเจ็บมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงผมก็พอครับ เห็ดไข่ครับดอกใหญ่ๆเลยครับเห็ดไข่ นี่ครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆเลยครับ เด้อพี่น้องเอ้ยดอกดึงครับผม นี่ครับพออีกแล้วเห็ดเผิงหางนกยุงครับ ดอกงามๆเลยครับเห็ดเผิงหางนกยุงครับพี่น้องชู พอหมูเห็ดทานอีกแล้วเด้อครับ มีแต่เห็ดทานเลยครับนี่ อืมกล่องกับมัวพอกล่องหมูเห็ดทานครับมีแต่หมูใหญ่ๆครับผม เรียนเชิญเด้อมื้ออื่นวันอาทิตย์ผู้ใดก็ได้หันบ่มีหม่องไปครับผมบ่ต้องไปไกล เราทวัดเด้อครับทวัดบุรีร้อยเอ็ดครับ เราขี้เหล็กครับผม โซนทางบ้านหนองหญ้าไว้ครับผม คุณครับหมู่หนึ่ง นี่ครับมึงไงครับเห็ดทานครับเห็ดทานสร้างครับผมหรือว่าทานเลียดครับมีแต่ดอกงามๆเลยครับผม ขามันเขาจะเอาไปปาดอยู่บ้านเอาครับคุณงามๆเลย เต็มตาแล้วครับ สุแนวเห็ดครับผม สิเตรียมตาแล้ว เห็ดเผืองนะครับเห็ดเผืองนกยุงนะครับเด้อนี่ครับดอกงามๆเลยพี่น้อง บานเพอเวอเลยครับ อืมเห็ดเผืองนกยุงครับเห็ดเผืองนกยุง ครับเห็ดเผืองนกยุงครับดอกบักไงเลยครับบานเพอเวอเลย ครับผม เห็ดเผืองนกยุง อันนี้สิเป็นเห็ดเบี้ยครับ พุ่นครับบักหลายเลย เห็ดเบี้ยครับนี่จะดอกงามๆ ได้ทำไมกินได้กับแก้วเลยล่ะครับนี่ นะครับผมถ่ายเมื่อไกล นี่ครับเห็ดหยังบัว บ่รู้ว่าผมบ่เคยกินครับนี่ นี่ดอกบักไงเลยครับ เนี่ยเตรียมเลยครับพุ่นพุ่น เห็นป่ะครับพุ่นมีแต่ดอกบักไง พุ่นครับ เอออันตรายเลยพี่น้องไอ้เขาเรา อันตรายอันตราย เนี่ยห้อยผู้ใดมาขวาดไว้บุพี่น้อง เห็นป่ะนี่บาดเลยครับขาผม โอ้ยอันตรายอันตราย เนี่ยห้อยผู้ใดมาขวาดไว้บุบ้างเนี่ย เอ้ยขาผมเขาล็อกพอดี ขาเขาเชี่ยไหมวะเอ๋ผู้ใดมาขวาดไว้บุ บาดเลยวะ โอ้ยบาดเลยครับได้แผลแล้วครับเขาเล่า ได้แผลเลยครับซ้ำใบเลื่อยเลยครับเมื่อกี้ ไป แม่มึงนี่พี่น้องเอาเบิ้งเด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดเผืองหาน้องยุ่งครับผมก็เคยพ่อครับผม เอาเบิ้งเอาเบิ้งครับเอาเบิ้ง ผมมาจุ่มนี่วังซิบนี่แหละครับ นี่ครับ
โอ้แดงเข้มเลย
วังซิบนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดเผืองหางนกยุ่งครับผม ตรงนี้
มันท่านในบาน
พระท่านบานครับ วังซิบนี่แหละครับ หนึ่งโอ้ย
ถ้ามันบานที่เต็มพ่น
สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อันนี้เฮ็ดหยัง
สิบ เฮ็ดหนังว่าตัวแม่จิมซะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมดเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นทั้งเทิงกับมีครับพุ่นเนี่ยพุ่นแม่พุ่นแม่พุ่นแปลวแน่แม่ พุ่นนี่ทั้งโน้นทั้งพุ่นพุ่นพุ่น เห็นพุ่นทั้งพุ่นพุ่น
ไป
พุ่นแม่ทั้งพุ่นแม่ เห็นไป ไข่เห็ดละโงกขาวครับ บ่แม่นไข่เป็ดไข่ไก่เด้อบ่แม่นไข่งูเด้อครับไข่เห็ดละโงกขาวครับผม ครับ แม่ได้สามไข่สี่ไข่แล้วครับนี่
ละโงกขาวอีหลี
นะครับละโงกขาวครับ เห็ดละโงกขาว ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกมาแล้วเด้อครับ ออกมาพักครับพักยกครับหายใจบ่ออกให้เราครับผม อ่าครับเบิ่งผลงานครับยกแรกผลงานยกแรกครับ แต่ละคนครับ นี่ครับ ตะไคร้ขาวหางอันเห็ดเผืองนกยุงครับ เห็ดทาน นี่ครับ เห็ดทานตาเอ่ยเขาเจ้าเห็ดทานครับ นี่ของผู้เฒ่าของแม่ครับเห็ดทานครับสีเตรียมตาแล้วครับสามตานี่ บ่ได้ซื้อเด้อครับเก็บเอาเอง ครับส่วนสิไปฮอดรถล้นตาครับผม เห็ดทานแตกครับมื้อนี้ออกหลายครับอยู่เราทวัดบุรีร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อใครอยากมามื้ออื่นวันอาทิตย์ก็เชิญครับมื้อนี้วันเสาร์ครับผม นี่ครับใกล้เตรียมตาทุกคนแล้วครับผม ตอนนี้ออกมาพักยกครับผม ไปครับลุยต่อ
อู้น้ำเป็นไหม
เอาก็ยังว่าน้ำท่วม
เทียบพี่พวนไหม
ใส่เอาหมุนไว้มันดูใส่
มันบ่มีหน่วยนี่แล้วนี่ดิ เทียบพี่พวนต่ำๆนี่เด้ นี่เด้แม่
ใส่หน่วยมัน
นี่ก็ดอก
เป็นหน่วย
อาหารอีสานนะพี่น้อง อาอาสานโอ้ ดินพันกันแล้วครับเงี้ยล่าอะไร อาหารคนอีสานครับ ผีพวนครับพี่น้องผีพวน ผีพวนครับผม อาหารอีสานครับเอามาเจ็บให้แม่ แก่วินแก่แดดครับ ได้ปุ่มหนึ่งครับผม งามๆเลยครับงามๆเลย ผีพวนครับผม ฮะ
หมูบักใหญ่เลยเนาะ
สมพรปากอีหลีว่ะ เนี่ยผมก็บ่ได้เอากระต้าเขามาแล้วนี่
จะไปเอาของมันเต็มเลยเด้อล้นห่วงเลยเด้อนี่ เต็มห่วงเลย เต็มห่วงเลยนะนี่นะ
เย้ ให้หลาใส่เยอะเข้าเนี่ย เอาตาให้หลาเนี่ยนี่ยืนหลับแป๊บเดียว ผมเอามือนี่ผมพ่อเลยผมไปนั่งถ่ายอยู่ถนนเลย ที่เหลียผมพ่อเลยนี่
เฮ้ยเอาเก็บสองดอกนี่จ้ะ
กวนนี่เอกกวนเข้าเดียว พ่อเลยครับ เห็นบ่พี่น้องผีว่ามันจัดฉากเด้อครับบ่ได้มาปักไว้เด้อนี่เด้อ นี่ครับพอดีมาพ่อสารปูเพิ่นเพิ่นสิมันอยู่ใส่ยังไงบุใหญ่แล้วได้บักหลายเลยหั่น
เบิดแล้วทางนี้บ่เห็นแล้วเด้อ
พี่ครับบักหลายเลยครับ เป็นสิบสิบดอกเลยครับต้องแห้งบ่ได้เลือดมันออกครับผม
เพิ่นเพิ่นว่าเฝ้า เก็บแล้วเฝ้าเมียกินข้าวเพิ่นว่ามาแต่เช้าล่ะ
คำแล้วว่าติ
เย็บเล็กอะไรเนี่ย
นี่เด้แม่นี่แม่แม่นเบิดดีแม่
ครับครับขอบคุณหลายใหญ่เห็นหมดเลยก็ยังว่าติดตั้งวิดีโอถ่ายเนาะหาว่า
แม่มเห็นบ่นี่ เอาคันสิถ่ายนี่ถ่าย
โบดเอาเลยเอาโลดเย็บโลด
เอาคือว่าติดตั้งวิดีโอถ่าย
ผมถ่ายละแม่
พูดไหม
ถ่ายแล้วเก็บเลย เก็บให้คนเห็นเลยเฮาถ่ายละแม่ผมยัน ตัดเอาก็ได้เสียง
เอาตาอย่ามาสิเก็บใส่ให้
ผมเนี่ยได้ยีผิดนี่บ่เล่นลิ้นแมวนี่
แม่นอีผิดละพ่อนี่ได้ย้อนอีผิด บ่คันบ่หมู่ใหญ่ปานนี้
มองเดียวแจ็คพอตแตกแล้วใหญ่สำเนียนสล็อตเลยนี่นี่
นี่บักใหญ่บ่เคยพ้อเห็ดทานยังสิหลายปานนี้ไปเกิดมาในชีวิตดิ
อยู่บ้านแม่ดวงเด้ผมได้กับย้อนปีนั่นปีที่มีปีลงน้ำลงนี่เนี่ย ที่มีปี
นั่นนั่นดอกนี้นั่นนั่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าทายเดี๋ยวมันบ่
เศร้าเหรอครับเอาเลยเอาเลย
เบิดแล้วดิในเปิดไปในหันนะ เปิดเข้าไปเลย
เก็บแล้ว
ปวดเอวอีหลีนะครับ
ล้นตาไปเพียด
ล้นแล้วล้นแล้ว
ล้นแล้วบ่
ปูมันให้ล้นแล้ว
ปูเพิ่นให้เฮียนน้อยเพิ่นอยู่หั่นเฮียนปูเพิ่น เหมือนเขามาว่าเอามันเฮ็ดแดงบ่นี่เพิ่นดอก เฮ็ดนาแลแนวนี้ เอามาให้มันดู
ครับพ่นเดียวครับเมื่อกี้ครับพ่นเดียวพี่น้องพ่นเดียวเลย อันนี้บ่แม่นเห็ดไตเบียเด้อพี่น้องเอ้ยหมูเห็ดดินครับ นี่ครับ หมูเห็ดดินครับหมูเห็ดดิน นี่ครับ นี่ครับหมูเห็ดดินครับผมเห็ดเห็ดดินครับมีแต่ดอกนี้เลยครับ สิเก็บเอาให้หมดเลยครับนี่ หมูเห็ดดินครับผม เห็ดแดงก่อนเอาเห็ดแดงก่อน เห็ดแดงก่อนครับเห็ดแดงก่อนครับ
พอแล้วไป
อุ้ยบัว
เก็บได้หลาย พี่น้ำกูมูบักใหญ่นึงสิ
นี่หยัง
เฮ็ดอันนั้นล่ะ มีเทิงโคนคือกัน แต่ว่ามันเฮ็ดดินบ่มันอันเดียวกันเลย งูบักใหญ่สามงูแม่อีกอันนี้อยู่โคน เต็มหลายจนบ่เข้าเล่าแล้ว
โอ้ยปวดเดียวพี่น้องปวดเดียว
ดินบ่มันเก็บเอาอยู่เดี๋ยวนี้ มันยางบ่หยังดิ แต่ว่ามันเก็บเอาอยู่เอาไป ไงเบิ่งบ่แม่นว่าเขา พ่อหน้าเฮ็ดท่านดำๆเต็มหุ่มอีกเด้
อันนั้นหนูว่านี่คือสิเป็นพ่อขาวๆเนาะ
อือ
ขาวๆเห็ดตุ่ม
นี่เฮาก็มาคนเฒ่าแล้ว
เต็มตาหมอกอกครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผ่านนะครับสามตาเต็มๆเลยครับผมเห็ดทานครับ เห็ดทานมีแต่ดอกงามๆครับผม เห็ดทานครับมีแต่ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับเห็ดทาน เห็ดทานเห็ดดินครับผมเห็ดแดง เห็ดทานเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดดินมีแต่ดอกงามๆเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้กันผู้ใดมักผู้ใดชอบ ผมก็ฝากกดกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับเด้อ เอาครับคำเลี้ยวจะได้พากันกลับบ้านแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ